สวัสดีค่ะ ครูดาว Love Creator ค่ะ พร้อมที่จะมาแบ่งปันความรู้ เพื่อให้คุณได้พบกับความรักกับคลิปดีๆทุกๆศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ วันนี้ครูดาวจะมาแนะนำวิธีคืนดีกับแฟนเก่า โดยการส่งข้อความค่ะ อาจมีคำถามว่าแค่ส่งข้อความนี้นะคะ เราจะได้เขากลับคืนมา ครูดาวมีเหตุผลว่าทำไมการส่งข้อความดีกว่าการทำด้วยวิธีอื่นนะคะ ส่วนตัวแล้วการส่งข้อความดูจะปลอดภัยกว่าค่ะ เพราะการส่งข้อความจะอนุญาตให้คุณตอบกลับเขาเมื่อคุณว่าง และเช่นกันค่ะ แฟนเก่าของคุณก็จะตอบกลับเมื่อเขาว่างเช่นกัน และการส่งข้อความจะทำให้เรามีเวลาได้คิดก่อนที่เราจะตอบกลับเขาด้วย และมีเวลาเตรียมตัวได้เยอะกว่า แต่ถ้าตอนที่คุณเคยเป็นแฟนกัน ไม่ค่อยส่งข้อความหากัน วิธีนี้อาจจะไม่ค่อย work ก็ได้นะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะลองดูได้ค่ะ ก่อนที่คุณจะส่งข้อความหาแฟนเก่าคุณ คุณต้องมารู้กฎกติกาก่อนที่จะส่งข้อความไปหาเขานะคะ ถ้าคุณต้องการเขากลับมา คุณต้องเข้าใจว่าข้อความแบบไหนที่คุณไม่ควรส่งไปหาเขาค่ะ ความผิดพลาดของคนส่วนใหญ่คือ การส่งข้อความแบบผิดๆไปหาแฟนเก่า ซึ่งข้อความแย่ๆ อาจทำให้โอกาสในการได้เขากลับคืนมานั้นน้อยมากค่ะ แต่ครูดาวรู้นะคะว่านั่นเป็นเพราะอารมณ์ความรู้สึกแย่ๆความรู้สึกเสียใจ อกหัก ผิดหวังต่างๆ ซึ่งทำให้คุณยากที่จะควบคุมตัวคุณได้ค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ลบๆของคุณได้ คุณก็ควบคุมการส่งข้อความไปหาเขาได้ยากเช่นกันค่ะ และเมื่อการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยาก ข้อความที่ส่วนมากจะถูกส่งออกไปก็จะเป็นข้อความที่ค่อนข้างแย่นะคะ หรือเรียกว่า bad message นั่นเองค่ะ นี่คือข้อความที่ครูดาวกำลังจะบอกคุณข้อความเหล่านี้เป็นข้อความที่ไม่ควรส่งออกไปหาเขาเลยค่ะ แต่มันสำคัญมากนะคะที่คุณควรจะฟัง มีทั้งหมด สาม ข้อความ ข้อความแบบที่หนึ่งก็คือที่คนส่วนมากจะส่งไปหลังจากเลิกกัน ก็คือข้อความที่แบบแนวเกลียดชัง โกรธแค้นนะคะ การพูดจาว่าร้ายต่อแฟนเก่าของคุณ ด่าว่าเขา ซึ่งข้อความเหล่านี้จะทำลายโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของคุณกลับคืนมาค่ะ ถ้าคุณกำลังรู้ตัวว่าโกรธเขาอยู่ ให้ควบคุมความโกรธของคุณให้ได้ รอจนคุณใจเย็นลงก่อน แล้วค่อยที่จะส่งข้อความหาเขาค่ะ ความรู้สึกโกรธเป็นความรู้สึกที่ปกติที่ใครๆก็มีได้นะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณจะต้องฉลาดมากพอที่จะไม่แสดงอารมณ์เหล่านี้ออกไปค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะได้เขากลับคืนมา ครูดาวแนะนำให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเป้าหมายของคุณตอนนี้คืออะไร ขอให้ได้ทะเลาะกับเขาอีก หรือขอให้ได้ด่าว่าเขาจนพอใจ ระบายความเครียดแค้นต่อเขา หรือคุณต้องการให้เขากลับมาคืนดีกับคุณอีกครั้งค่ะ ลองคิดแบบนี้ค่ะ คนส่วนมากอยากจะไปอยู่ในที่ที่ทำให้เขารู้สึกดี หรืออยากจะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกดีเช่นกัน และถ้าแฟนเก่าของคุณยังรู้สึกลบๆกับคุณ งั้นเขาก็ไม่อยากกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ ปล่อยให้คุณพูดอยู่คนเดียวดีกว่า ดังนั้น relax ค่ะ ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้ เก็บการไฟใส่ลงหีบไปก่อนนะคะ ข้อความแบบที่สองคือแบบสแปม เมื่อความรู้สึกที่เดือดดาลของคุณ จะทำให้คุณรู้สึกหมดหวัง ผิดหวัง และสิ่งที่คุณทำก็คือ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและส่งข้อความแบบ non-stop ไปหาเขา ปัญหาก็คือไม่มีใครชอบการถูกสแปมค่ะ หรือไม่มีใครอยากจะคุยกับคนที่หมดหวังในชีวิต ลองคิดดูค่ะ ถ้าคุณคือคนที่รับข้อความ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อความในวันหนึ่ง จากคนที่คุณไม่อยากคุยด้วยอยู่แล้ว คุณก็น่าจะรู้ว่ามันน่ารำคาญมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มือของคุณเผลอส่งข้อความไปหาเขาแบบเยอะๆนะคะ แบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งส่งไปมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งหนีออกไปจากคุณค่ะ และข้อความแบบสุดท้ายก็คือ แบบหมดอาลัยตายอยากตัดความสัมพันธ์ต่อเขา เช่น คุณหักอกฉัน คุณทำไมทำกับฉันแบบนี้ หรือฉันจะไม่มีวันรักคุณอีกแน่นอน ฉันจะไม่มีวันกลับไปหาคุณอีกตลอดชีวิตนี้ คุณทำลายชีวิตฉัน ข้อความแบบนี้จะฆ่าการดึงดูดแฟนเก่าคุณทุกๆทางค่ะ ข้อความแบบนี้จะไล่เขาให้ห่างคุณออกไปทุกที คุณอาจจะถูกเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายทางข้อความ เพราะคุณกำลังบังคับให้แฟนเก่าของคุณรู้สึกเจ็บ ทรมานใจ และถูกรุกรานอย่างรำคาญใจโดยตัวคุณเอง และคุณทำให้เขารู้สึกกลัวคุณอย่างอัตโนมัติ ทุกครั้งที่เห็นข้อความของคุณดังขึ้นมา ครูดาวรู้นะคะว่าตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณบ้าไปแล้ว ที่ครูดาวพูดมาทั้งหมด คือสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครูดาวยังมีวิธีที่จะทำให้ได้เขากลับคืนมาอยู่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะแก้ไขความผิดพลาดของคุณทั้งหมด แต่คุณต้องทำตามที่ครูดาวบอกอย่างจริงจังและใส่ใจ ถ้าคุณรู้ว่าคุณได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ทีนี้คุณจะต้องทำให้แฟนเก่าคุณกลับคืนมา โดยวิธีเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีออกจากคุณไป ตอนนี้แฟนเก่าของคุณจะรู้สึกรำคาญ หรือโกรธคุณ เพราะข้อความที่คุณส่งไปแบบนั้น ดังนั้นขั้นต่อไปคือ การลบล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปจากความรู้สึกของเขาค่ะ โดยการส่งข้อความไปขอโทษเขา และใช้วิธี no contact ค่ะ ก็คือการห้ามติดต่อใดๆค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปครูดาวเมื่อนานมาแล้วนะคะ ที่ครูดาวเคยไลฟ์ไว้นะคะ ครูดาวจะบอกถึงกฎข้อนี้ คือห้ามการติดต่อใดๆกับแฟนเก่าของคุณ ในระยะเวลาหนึ่งโดยปกติแล้วประมาณ สามสิบ วันนะคะ และสิ่งนี้จำเป็นมากๆค่ะ ถ้าจะให้ได้ผลก็คือต้องทำอย่างจริงจัง เรียกได้ว่าเป็น a must to do เลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเคยส่งข้อความที่เป็นแบบ bad message ไปนะคะ ตอนนี้ให้คุณส่งข้อความไปขอโทษเขาเลยค่ะ ถ้าอยากให้เขายกโทษให้คุณเร็ว คุณก็ต้อง action เร็วค่ะ ส่งไปสั้นๆแบบนี้นะคะ เช่น ฉันขอโทษด้วยนะ เพราะฉันรู้สึกเครียดมากกับการที่เราเลิกกัน ยังไงฉันก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เอาสั้นๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนไปปรับใช้ใน ในแบบที่เป็นแบบฉบับของคุณได้นะคะ เอาเป็นแบบสั้นๆง่ายๆที่เขาสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายค่ะ ข้อความแบบที่สอง ข้อความแบบนี้นะคะ มีสองส่วนก็คือหนึ่งนะคะ คำขอโทษจากคุณเองนะคะ และคุณมีข้ออ้างในส่วนที่คุณได้ส่งข้อความแย่ๆไปหาเขาแล้ว หลังจากคุณส่งข้อความขอโทษไปแล้ว ห้ามติดต่อกับเขาอย่างน้อย สามสิบ วันค่ะ เขาดาวเลยนะคะ กาปฏิทินไว้เลยค่ะ เราจะได้มีกำลังใจมากขึ้น ครูรู้ว่ามันจะยากแล้วก็หินมากๆค่ะ แต่ต้องทำนะคะ โอกาสเดียวมาถึงแล้ว ห้ามตอบกลับเขา แม้เขาได้ส่งข้อความหรือโทรหาหรืออะไรก็ตามที่เขาพยายามติดต่อคุณกลับมา มัดมือตัวเองไว้นะคะ ห้ามทำอะไรทั้งสิ้น หรือบางทีเขาอาจจะไม่ตอบคุณกลับก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อครูดาวบอกว่าห้ามติดต่อก็คือห้ามติดต่อจริงๆนะคะ zero ข้อความเลย เรียกว่าจำศีลอยู่ในระยะเวลา สามสิบ วันนี้เลยนะคะ แฟนเก่าคุณจะคิดว่าตอนนี้ที่คุณส่งข้อความมาหาเขา คือคุณกำลังไล่ตามเขา เขาจะคิดว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ ถ้าเขาอยากได้คุณ เขาก็จะได้คุณกลับมาทันทีที่เขาต้องการ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เอาอำนาจนั้นออกไปจากเขาค่ะ และให้เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณเอง ตัวอย่างเช่น ถ้าแฟนเก่าของคุณส่งข้อความกลับหาคุณในระยะเวลา สิบห้า วัน หลังจากที่คุณอยู่ในช่วงจำศีล หรือ no contact และเขาก็ไม่ได้รับข้อความใดๆจากคุณกลับ พอนานหลายวัน แฟนเก่าคุณก็จะเริ่มคิดและเริ่มเช็ค หรือรอข้อความหรือโทรศัพท์จากคุณเอง และเขาจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า ทำไมคุณไม่ตอบกลับหาเขา เขาก็จะเริ่มเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณเองค่ะ และนี่คือคำตอบว่าทำไมกฎนี้ถึงใช้ได้ผลเสมอ คุณเล่นเกมกลับเพื่อที่จะทำให้เขาต้องการที่จะคุยกับคุณ แต่กฎนี้เป็นส่วนหนึ่งของการได้เขากลับคืนมาค่ะ หลายคนถามครูดาวมาว่า แล้วจะต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะติดต่อเขากลับไปอีก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาและคุณมีปัญหายากง่ายในการเลิกกันมากเพียงใด เช่น คุณเคยขอร้องให้เขากลับมาหาคุณหลังจากที่เลิกกันไหม คุณได้บอกกับเขาแบบนั้นมากแค่ไหน หรือคุณได้ส่งข้อความที่โกรธแค้นด่าว่าเขามากแค่ไหน คุณลองถามตัวคุณเองเรื่องนี้อย่างจริงจังกับตัวคุณค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณได้ทำเรื่องที่แย่กับเขามากมายหลังจากที่เลิกกัน งั้นคุณก็ควรรอมากกว่า สามสิบ วันค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน งั้นทีนี้เราจะมูฟไปถึงถ้าคุณได้ทำทุกอย่างถูกต้องตามที่ครูดาวบอกแล้วนะคะ คุณได้ขอโทษเขาไปแล้ว และหมดวาระจากการจำศีล no contact นะคะ และคุณได้ทำทุกอย่างเรียบร้อย ทีนี้คุณจะทำอย่างไรต่อ ที่จะได้มีโอกาสพูดคุยกับเขากับแฟนเก่าของคุณในแบบที่ดีอีกครั้ง เป้าหมายของคุณก็คือ คุณจะต้องพูดคุยกับเขาในทางบวกและที่ดีเท่านั้นค่ะ คุณจะไม่คุยกับเขาด้วยความโกรธ อารมณ์ร้ายกับเขาอีก ข้อความแบบไหนที่คุณควรส่งไปหาเขา ครูดาวมีข้อความสามแบบ ที่จะเป็นจุดสปาร์คเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอีกครั้งค่ะ หนึ่ง ต้องเป็นข้อความที่น่าสนใจ คุณต้องจำให้ขึ้นใจไว้เลยนะคะ ว่าไม่มีใครชอบอ่านข้อความน่าเบื่อ เช่น สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ข้อความแบบนี้ไม่ต้องส่งไปเลยนะคะ คุณต้องส่งข้อความที่จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดี เช่น ฉันเพิ่งเห็นข่าวคอนเสิร์ตของวงนี้ที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตแถวนี้ในเดือนหน้า ฉันจำได้ว่าคุณชอบนักร้องคนนี้ขนาดไหน ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีนะ แค่นั้นค่ะ ส่งข้อความที่เราพอรู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วลองหาข้อมูลให้มันมาแมทช์หรือเกี่ยวข้องกับการติดต่อกลับหาเขาดู สิ่งที่เขาชอบอาจจะเป็นกีฬานักร้อง หนัง หนังสือ อาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือเรื่องอื่นๆนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เขาสนใจที่คุณรู้ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่นว่า วันนี้เพิ่งไปกินชาบูร้าน เอ บี ซี มา ฉันรู้ว่าคุณชอบกินหมูปั้น และที่นี่ก็อร่อยมากเลย ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีนะ ข้อความเหล่านี้จะ work เพราะว่าข้อความแบบนี้เป็นข้อความที่ดี ที่ไม่ใช่การต่อว่า ชวนทะเลาะ หรือเป็นข้อความที่จะทำให้เขาโกรธคุณ และเป็นข้อความธรรมดา แต่แอบแฝงด้วยอารมณ์ความรู้สึก เมื่อเขาได้อ่าน และเป็นสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้ว หรือเป็นสิ่งที่น่าสนใจกับเขาบ้าง และคุณก็ไม่ได้บังคับอะไรเขาใดๆทั้งสิ้น และคุณก็จบการคุยกันกับเขาด้วยถ้อยคำที่ห่วงใยและแคร์เขา เขาอาจจะตอบกลับหรืออาจจะไม่ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณน่าจะได้พังทลายความรู้สึกแย่ๆ ในตอนที่เลิกกันออกไปจากใจเขาได้บ้าง สอง ข้อความเตือนความทรงจำที่เป็นเรื่องที่ดีกับคุณทั้งสอง เช่น คุณจำได้ไหมที่เราเคยไปร้านอาหารแถวนั้น แล้วเขามีเมนูที่เสิร์ฟเฉพาะวันเกิด คุณจำชื่อร้านนั้นได้ไหมคะ ฉันอยากจะพาเพื่อนไปค่ะ ข้อความแบบนี้จะทำให้เขานึกถึงตอนที่คุณและเขามีความสุขด้วยกัน และอาจจะสงสัยต่อว่าคุณกำลังจะไปกับใครที่ร้านนั้นกันนะ และทำไมต้องไปที่ร้านนั้นด้วย แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ว่าข้อความแบบนี้อาจจะทำให้น่ารำคาญสำหรับเขา ถ้าเขายังรู้สึกรำคาญใจอยู่ ข้อความที่สาม ข้อความที่ทำให้ยิ้ม ข้อความนี้เหมาะสมกับการจบกันค่อนข้างที่ดี ไม่โกรธกันไม่ว่าร้ายต่อกันหลังจากเลิกกันแล้ว เช่น ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบ และมันทำให้ฉันนึกถึงคุณเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้เจอคุณนานเลย และฉากนั้นทำให้ฉันยิ้ม และส่งข้อความรูปยิ้มไปด้วยนะคะ สองข้อความหลังจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึกของแฟนเก่าของคุณ อย่างน่าสนใจ และเป็นบวก คุณจะไม่พูดถึงอะไรเกี่ยวกับเรื่องดราม่า หรือเรื่องแย่ๆต่างๆที่เกี่ยวกับคุณทั้งสอง คุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ในเรื่องที่ดีเท่านั้นค่ะ ความรู้สึกรักจะค่อยตามมาหลังจากกระบวนการนี้ ครูดาวหวังว่าเมื่อคุณทำอะไรต่างๆครบตามนี้แล้ว แฟนเก่าของคุณน่าจะติดต่อคุณกลับมาในทางบวกเช่นกัน ครูดาวขอให้คุณจำกฎการตอบกลับดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ตอบกลับช้าหน่อย รอหนึ่งชั่วโมง หรือมากกว่านั้น การที่คุณทำแบบนี้จะช่วยป้องกันความรู้สึกหมดหวัง หรือต้องการเขากลับมาอย่างหนักออกไปจากความคิดแฟนเก่าคุณ คือถ้าคุณตอบกลับทันทีทันใด แฟนเก่าเขาจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดก็แค่เกมที่ต้องการได้เขากลับคืนไปเท่านั้นเอง และให้ติดต่อกันแค่ สองถึงสาม ข้อความต่อวันเท่านั้นนะคะ ห้ามเกิน หก ข้อความ ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ สอง ตอบสั้นๆ ไม่ยาว และให้เขาสนใจ ไม่ใช่ไม่อยากคุยกันต่อไปในครั้งหน้า สาม ห้ามพูดถึงเรื่องเก่า ดราม่า ห้ามถามว่าเขากำลังคุยกับใครอยู่ไหม อย่าพยายามทะเลาะกับเขา เป้าหมายของคุณก็คือต้องคุยเรื่องที่ดีเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะทำให้เขาสนใจที่อยากจะพบกับคุณในอนาคต ต่อไปคุณควรจะต้องรู้ว่าควรจะทำอย่างไรที่จะออกจากการส่งข้อความหากัน เพื่อขยับไปถึงขั้นให้ได้เจอกัน อย่างแรกนัดเจอกันแบบสั้นๆ ไม่นาน แบบพบปะแบบเพื่อน คุณจะไม่ถามเขาออกไปเดทอะไรทั้งนั้น แต่คุณจะออกไปดื่มกาแฟ กินชานมหรือกินขนม เจอกันแบบแป๊บๆแค่นั้นค่ะ คุณจะต้อง make sure ว่าคุณมีเหตุผลที่ดีพอที่จะเจอเขา และคุณจะต้องมีข้ออ้างที่ดี เช่น คุณจะส่งข้อความไปล่วงหน้า สามสี่ วัน ว่าคุณอยากจะนัดเจอที่ร้านกาแฟร้านนี้สัก ยี่สิบ นาที เพราะคุณจะต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ และแฟนเก่าคุณเคยไปที่นี่มาก่อน คุณอาจจะถามว่าจะไปยังไงไปพักที่ไหน หรือขอคำแนะนำจากเขา และขอให้เขามาเจอคุณสักแป๊บหนึ่ง หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คุณอาจจะกำลังตกแต่งห้องทำงานหรือห้องรับแขกหรือห้องอะไรก็ได้ และคุณก็รู้ว่าแฟนเก่าของคุณเก่งในเรื่องการตกแต่งภายในหรือการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ และคุณก็อยากจะขอคำแนะนำจากเขา ซึ่งก็เป็นข้ออ้างที่ดีที่คุณสามารถที่จะมาเจอเขาได้ ซึ่งตัวอย่างแบบนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับเขาค่ะ ตอนนี้คุณต้องการเป็นเพื่อนกับเขาก่อน การจีบ การแสดงความรักต่างๆ อย่าเพิ่งออกมาให้เขาเห็นนะคะ สิ่งพวกนี้จะทำให้เขากลัวค่ะ คุณต้องเริ่มจากบทบาทการเป็นเพื่อนเท่านั้นก่อนค่ะ แต่ในใจและเป้าหมายของคุณคือ การได้เขากลับมาเป็นคนรักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตั้งใจ อดทน คิดบวก ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ ครูดาวขอเอาใจช่วยค่ะ และนี่ก็คือคำแนะนำที่จะได้แฟนเก่าคุณกลับคืนมาโดยการส่งข้อความค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครูดาว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากครูดาว นอกจาก YouTube แล้ว ครูดาวยังมี Facebook Instagram และ TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามได้หลายช่องทางค่ะ ถ้ามีคำถามหรือคำแนะนำอยากให้ครูดาวทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูดาว Love Creator ขอให้สมหวังกับความรักนะคะ สวัสดีค่ะ